จะพามาคาเฟ่ที่สวยแล้วก็บรรยากาศดีแล้วก็มีอาหารอร่อยด้วย นาบีคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่ผีเสื้อ
ครับ
จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้แบบเห็นใกล้ชิดแล้วก็อยู่แบบเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ผีเสื้อกระท้อนนะครับนี่ดูเทียบกับหน้าผม
โอ้ใช่อันนี้หนักหนักค่ะ
ใช่ใช่นี่ไง
จะหนักกว่าบางตัว อันนี้เขามีชีวิตอยู่รอที่จะคลอดออกมา
ครับรอ
นุ่มแล้วก็หมักเนื้อโอเคมากค่ะ
นุ่ม ครับผม มีคาวก็ต้องมีหวานใช่ไหมครับพี่ชาญ
ของเราจริงๆแล้วเรามีที่พักก็คือนาน่ารีสอร์ทด้วยนะฮะคือห้องพักเราจะมีจะหลากหลายหลายแบบนะ
บ้านภูลลาทานนะครับผม ร้านนี้เด็ดมากมีอาหารเด็ดๆหลายอย่าง
เด็ด เด็ด ใช่ อุ้ยอร่อยจริงอ่ะ
เดี๋ยวนะอร่อยนะมาอันนี้ปลาหรือเจลลี่มันเด้งมากมันหนึบมาก หมูกระทะริมน้ำนะครับ
หมูกระทะที่นี่นะคะเสิร์ฟผักกูดด้วย
ใช่ต้องมีผักกูด
ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยสุดยอดมาก
ครับ อาหารบ้านๆคือทางของเราผมชอบมาก
โห อร่อยแซ่บมากเป็นเมนูเจริญอาหารมากนะคะ